ປັບໝາກສິບ ປັบໝາກສິບ ໂອ້ Phranmai คิดว่าบ่ถืกตัวที่เก่านะ หนึ่งแต้มนก สอง นกเป่าสอง กระโลกสาม ทงนี้เก่านะ ทงนี้เก่าแต้มทั้งนกทั้งกระรอก ทงนี้กระรอกหนึ่ง สอง สาม ปอโถนะ ตาแซ่บอะดีอันนี้นะ
ไว้หน่อยนี่
กับทักทายสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาตามรับชมสอง
โอ้เฮาว่าเช่าได้เช่าได้แบบนี้ไปไป <laughs> อย่าไปลัดมันวะ
Phranmai ตอนนี้นะประมาณ3 โมง 3 โมงเช้านะตี 3
คิดว่าหมู บ่เห็นได้ตามันอยู่แคบๆนี่
พากัน
ทางห้วยนี่แหละ
กินกาแฟ
ไป
มันจะออกไป โอ้ เต้าหู้บ่นี่นะ
เต้าหู้
เต้าหู้เต้าหู้
เต้าหู้ดำ
นอนคักอันนี้เต้าหู้ดำ <laughs> ไม่เต้าหู้ขาวเนาะ
อืม
ฝากกินกาแฟออกไปลาดเช้าเนาะ ออกไปหาการแล้วก็ลาดเช้ากลับคืนมา หากกมาคักๆว่ะ
เดือนตกแล้วบ่นี่
<laughs> ตกเลยได้
3 โมง 2 โมง
กาแฟไฟมันก็ออกไปดุยจักสิมานยังแล้วมื้อนี้ให้ได้นะก็หอกผู้ละโต
ได้ยังได้บางบ่เมื่อคืนนี้
บางน้อยตัวหนึงบางขาว
ขาวใหญ่ใหญ่กว่าบางอันแดง
เออแม่นบ่
ไปหลังจากกินกาแฟแล้วก็พากันไปฮอดพุ่นจึงแยกย้ายกันไปนำกัน4คนนี่แหละฮอดตะฟักพุ่นน่ะจึงแยกย้ายกันนะนี่มาฮอดก่อนหูก่อนหูล่ะพากันออกไปหาการแล้วก็ลัดเช้ากลับมาเลย หากกมากต้นมากต้นหยังมาถ้ามันสิมานบ่มานมื้อนี้มื้ออื่นก็บ่มานก็เห็นนะอยู่เฮือนพุ่นนะอยู่บ้านพุ่นสอดปุ๊ดโลดได้ซุมเฮาเฮ็ด100 กิโลก็32 กิโลแล้วคันบ่มีตัวสัตว์เสีย <laughs> โอ้พ่อแม่พี่น้อง มาพ่อกกมาให้นะห้อยกินอยู่นะเป็นให้นะนี่เห็นบ่ชุกเละๆอยู่ห้อยเนื้อกินอยู่เขาจะอยู่นี่แต่ละคนนะแยกย้ายกันนะขึ้นไปคนนะนี่ต้นมันนะแต่ว่าทึบแห้งอะไรบ่มีปองเลยนะเขาจะหาเปี้ยนหาปองหาจุดยิงนะนี่มาให้โอ้ล้นหลายอยู่นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ห้อยกินหลายอยู่นะห้อยกินอยู่ห้อยกินอยู่มันจะอยู่นี่แหละโอ้ต้นมันสูงๆนะต้นมักให้พ่อแม่พี่น้องนกเป่าฟอมเขาหลายนะนกเป่าเป็นร้อย เราจะจัดก่อนนะ จัดนกเป่าก่อน ไปพี่น้อง เดี๋ยวนี้เลยนะ ปืนบ่ได้ปรับกอง ระยะไกลโพด 15 เมตร 20 เมตรไกลๆนะ เขาจัดกระหอกลงหาหกโตละหาหกแต้มแล้วนะ จักเป็นจะไกลนี่นะ ขึ้นมาอยู่เทิงไปได้อยู่กกไม้ ทึบแห้งอะไรอยู่ลุมน้ำบ่เห็นหยังเลย กกไม้ป้าโตกระหอกเข้าหลายเลยดิ เข้ามา10 ปลายโต จัดลงหาหกโตละไปลำก็มีนะ ตัวที่เราเห็นก็มี ไก่ปลาก็เริ่มขันเริ่มเข้าจะเข้ามาแล้วนะ อ๋อโธ่ นกน้อยหลาย นกปีปริ้วนกจัด นกเอียงหลายนะนกเป่าจัดลงตัวหนึ่งนะ โอ้ต้นไม้นะ จังเลยกระลอกเข้าแล้วไก่ปลาเข้าจึงจัดเองนะ จานบ่ได้เลยพ่อแม่พี่น้อง จัดกระลอกไป7แต้มนะ7โตละ ลูกเป่าทั้งหัวนี่นะ ทั้งหัวแท้ๆนี่ มันยิงบ่ได้พ่อแม่พี่น้องให้มันบินไปงาพ่นยิงๆอยู่ ทั้งหัว อ๋อจะลองมึงนะถึงหัวก็ลองมึงนะยานแต่หาเก็บบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเป้าคักอะไร มื้อเช้านี่ลมแห้ง สร้างแต่ลมลกอู้นะเขาพร้อมกัน6โต7โตกระลอก เฮาจัดกระลอกไป7นกเป่า2นะ ขึ้นมาอยู่อุ้งเทิงโอ้ความสูง15 เมตร ตกลงนี้โย บ่อยากขลำตัวเย่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยตัวเย่ตกลงซ้ำนี่คน แค้นตัวเย่ ปะ กระลอกเห็นเขามาเลยเขามางาทางนั้นจะไปเห็นนะ มันหวังแห้งอะไรนะ งาทางจะเห็นเห็นแต่งาเทิงนี่นะ เห็นแต่งานี่ เห็นแต่งาเลี้ยวพ่อแม่พี่น้องมันเข้าทางนี้หลายนะ เข้าทางนี้แปดเก้าตัว ป้าโทมันเศร้านี่ พิลึกอะไรนะ มันให้ตกพุบพับพุบพับพุบพับไก่จะเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องอีก2 วันเบิดมันให้นี่ พ่อแม่พี่น้อง กระลอกตัวสุดท้ายยิงลงข้างนะ จะเอามาอะไรจังไรสูงมาเลยนะ ยิงลงตกประมาณ2 เมตรยิงเทิง อยู่งานนั้นตกลงมาข้างกันนะ อ้าวแดงๆแม่นแล้วนะ กระลอกแหละ จักสิเอาไรพะนะข้างงางามกระทุนนะข้างคักเอาดิ ลมแห้งนกกับเขาเลย จัดนกเป่าไปสอง นกกระโหลกหนึ่ง กระรอกแปด จักสิได้บ่นะ นกกระตองเข้าอีกแล้วนะ จัดนกกระตองอีกก่อนนะ โอ้ย ไปจ้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไวอยู่นี่นกกระตอง กระตองเขียวนี่นะ จักหน่อยก่อนจึงลงไปเก็บนะ ลงไปแล้วขี้คร้านขึ้น อยากกลับเมือเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเลยแหละ ลงไปแล้ว มันสูงแฮงอีหลี มา 15-16 เมตรนะ เฮาขึ้นมา ขึ้นยากอีก ขึ้นนำอุ่มนะ โคตรยากเลย เฮาอยู่สูงกว่านกอีก พ่อแม่พี่น้อง นี่ นกอยู่ลุ่มเฮานี่ มันท่วง Phranmai นกมันท่วง Phranmai บ่เคยเห็น Phranmai บัดดี บัดดีนกน้อย บัดดี โอ้ย ดีนะที่เจ้าน้อย ถ้าเจ้าใหญ่โอ้ เจ้าได้ตุ้ยเย่อะดี ว้า บ่มีโตมาละพ่อแม่พี่น้อง ถ้าหล่นนั่นน่ะ มีนกจาด นกจาดมานะ นกอื่นบ่มา นกจาดดงนะมา จะลงไปเก็บกระรอก เก็บอันนก แล้วก็ขึ้นไปเอากระรอกตัวนั้นนะ ไก่ป่าท้วงหยัง ไก่ป่าจะมาเข้าพ่อแม่พี่น้อง ถ้ายิงไก่ป่านะ นกเป่าเข้าสองโตอยู่เทิงนะ เฮาบ่ยิง ไก่ป่าท้วงมันนะ เจ้าน้อยมาเก็บกินมาให้นะ จึงจัด ป้อโธ่ แฮงลมพ่อแม่พี่น้อง บางหนึ่งนี่นกเป่าเข้ามาก็บ่ยิงนะ ออกไปละ เป็นหยังจึงบ่ยิง ย้อนไก่ป่าสิเข้ามาเทิงนี่ ถ้าเป็น 20-30 นาทีบ่มา บ่เห็นตัวใดมา พ่อแม่พี่น้อง เฮาจะลงไปแล้วบัดนี้เสีย มีตัวใดลงมา <coughs> บ่มีตัวใดเข้ากะลงไป ลงไปเก็บกระฮอก กระฮอกแล้วก็นกเฮาอยู่ลุ่มนะ เป็นห่วงมันนะ ไป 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 บัดนี้ ลงมาฮอดฟืนละพ่อแม่พี่น้อง หาเก็บนกเก็บกระรอกก่อนนะ นกเป่าสอง นกกระโดกนี่ คือว่าหกหรือเจ็ดแต้มนี่นะ นับบ่ได้เนี่ย กระรอกนะ กระรอกอยู่นี่สองหางพ่อแม่พี่น้องนี่ สองแต้มนะกระรอกนะ กระรอกตัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นนะ เอ้า กระรอกสองละ หาอีก ทางใดเด้ คือว่าเสื่อมมีพ่อแม่พี่น้อง นกนะ หาก่อนนะ มันทึบทึบจังหน่อย โอ้ นกเป่าเขาแล้วนะ ห้องอยู่เทิงนะ โอ้นกเป่านกเป่าพ่อแม่พี่น้อง ยันก็หอกเด้อจะบ่ครบนะ นะ นกเป่าตัวใหญ่นะ นกเป้านกเป้า นกกระโตงก็หาก็เห็นตัวเดียวนะ กระโตงอะ เอาไปอยู่พุ่นนะ หาก็ได้สี่แต้ม ใส่เด้ คือฝนสะแถวนี้เนาะ คือว่าตกจุดเดียวกันนกเป่านี่ ไปใส่ละ นี่นะพ่อแม่พี่น้อง กระรอกนี่ เห็น3 4 5 6 6แล้วก็7ตัวอยู่เทิง ยังอีกตัวหนึ่งนะ นกกระโดกนะ นกกระโดกอยู่ไหนนะ ไปเก็บกระรอกก่อนนะ นกแค่นี้ หายบ่เป็นหยังนะกระรอกหายบ่ได้นะนะกระรอกเห็นบ่พ่อแม่พี่น้องนะ ตัวใหญ่เลยนะกระรอก นกก็เข้าอยู่เลย มาให้ตกอยู่ หาเก็บกระรอกก่อน ตัวหนึ่งมาหาย นี่ตัวใหญ่ๆหายบ่ได้ได้ หายกระรอกหายนี่โอ้ย เสียหายสุดๆเลยนะ งานนี้ชุดยอดอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ฮะนะ เห็นบ่นะ กองจุนฟูนพ่อแม่พี่น้องนะ กระรอก7 8กับตัวอยู่เทิงนะเขาจะขึ้นไปเอา นกกระโดกนี่คือว่าจัดไปหาเห็นแต่4นกเป่า2เห็นเบิด นกเห็น6ตัวแล้วนะ ยังนกกระโดกอีก แต้มหนึ่งหรือ2แต้มนี่แหละ แต่ว่านกกระโดกนี่บ่เป็นหยังถ้าไปเห็นก็บ่เป็นหยังนะ หาอีกหน่อยนึงก็พอนะถ้าไปเห็นก็บ่เป็นหยังเฮาจะขึ้นเอากระหอกแล้วก็กลับเอาเมื่อนะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน กองจนฟูนนู่นนะ ถ่ายพอแม่พี่น้องเบิ่งไกลบ่ได้มันสิเอาค้ำให้นะ 2 Phranmai สิเอาค้ำให้ติดค้ำ แกบ่ได้เลยติดค้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สูงอีหลีตัวกระหอกข้างนะ ประมาณ20ปลายเมตรปะโธ่จังหน่อยจะขึ้นไปอีกนะโธ่พ่อแม่พี่น้อง กกไม้ใหญ่อะดีนะ นี่ กกนี่นะ สูง20ปลายเมตรโอ้กระหอกตัวบักใหญ่นึง ปะนี่เสียดายเฮาสิลองขึ้นน้ำอุ้มน้ำมันเครือลองมึงนะสิบ่เป็นหยังติเครือหลายปานนี้นะ ขึ้นน้ำเครืออะไรนี่จึงขึ้นไปเอาพุ่นนะไปลองมึงนะ ขึ้นน้ำเครือนี่แหละ ก็ เมื่อยขนาดพ่อแม่พี่น้อง ขึ้นมาตามเครือนะ เนี่ยนี่แต่เครือมันหลายนะ คอกระปู้ข้างสูง20 ปลายกว่าเมตรปู้ ขี้ดินนะเลี้ยวไปเห็นเลยลุมพูนะ นี่เขาขึ้นมาตามเครือนะ เครือ5-6 เซนนะ เครือใหญ่ใหญ่ บ่ยานยานคาดยานติดต้นไม้พุ่นเลย นะ นกกรงนี่กกมาให้นะ กรงใหญ่เลย กระโตงนะกระโตงใหญ่จะเทิง ตายยามาล็อก กระโตงก็คือจะไปเห็นสองตัวไปเห็นเอาสองเตรียมไปเห็นนะ มันทึบเกินนะ ไปขึ้นเอากระรอกก่อน เมื่อยขนาดปู้ถ้าว่าแม่นกระรอกนกน้อยปะเลยนะ เป็นกระรอกพออย่าลมแต่ว่าเสียวแต่ว่า ฮากูยนะพ่อแม่พี่น้องนะเห็นบ่นะกระรอกข้างนะอันละ อันนั้นละ Phranmai ขึ้นมาจุดประสงค์เลี้ยวอันละ ฮาโก้ยยิงนี่ ตกลงมาบ่ฮอดเม็ดนะ ยิงกงมาให้นะ สูงซ้ำกับกงมาให้Phranmai ลงมาขึ้นมานะ ต้นมาให้เห็นบ่ นะ เฮาเห็นแต่งานนั่นกับงานนี่เลย เฮายิงนะงาทางนั้นบ่เห็น ก็หอกเขาโอ้ยไม่เศร้าจะเว้าไปสั่ง ตกหยะหยะมังให้นะ เขาเทื่อละ4ละ5เทื่อละ5ละ6จัดได้8แต้มนะ ยิงนี่10นัดพ่อแม่พี่น้องยิงกระรอกนะมันมืดตอนนั้นยังมืดก็เลยยิงได้แต่8เอากระรอกนี่ก่อน ลงไปนะโอ้ เจ้าที่ทหารอย่าท่วงอย่าตื่นเด้อ ขึ้นมาหากระรอกเก็บกระรอกนี่แล้วยิงมาแล้วบ่เก็บบ่เอากับบ่ไรนะ สูงอะดีป้าโทกงมาให้กงนี่นะ 30-40 เมตรหอน สูงอะดีนะโอ้จุดที่Phranmaiขึ้นมาสูงคักสูงแน่พ่อแม่พี่น้อง ขึ้นมาแล้วจน สิลงบ่ไหลเลย ปู้ ต้นไม้เสีย10 เมตร30-40 เมตรก็ซ้ำกันนะขี้เงินเต็มเลยนะอยู่เทิงกงไม้นะ ป้าโทมาจอบแมลงนี่น่าจะเข้านะขี้เงินบักหลายเลย แมลงจะมาจอบอีเงินนะ บางทีเขาหัวแรงก็บ่จักนะ เรือนแจงมันนี่ปู้เห็นบ่ เห็นไปหมดเลยนะ เขาอยู่จุดที่สูง อันนี้ไว้เว้าเลยความสูงนะ เห็นแต่ปลายไม้ปลายไม้อันตัวนี้ก็ว่าสูงนะต้นม่วงนี่นะ เฮายังขึ้นมาสูงกว่าหลาย พอโทนกกระโรกบินออกบางหนึ่งนี่มาให้เกือบเบิดแล้วยังบ่หลายมาให้นี่ โอ้ยขาสั่นนะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยขาสั่นนะขาสั่นนะ ไปลงก่อน ลงไปปลอดไฟก่อนนะ โอ้Phranmaiคิดว่าบ่ถึกตัวที่เก่านะ แต่ว่าฝีมือนี่โอ้ยังแนวนี้โลด กระรอกเก่าโตพ่อแม่พี่น้อง นะ หางนี่ ฮะ หางนะตัวหนึ่งในฮะนะ กระรอกเก่าโตเต็มเต็มแน่นแน่น แต่ว่านกสองโต บ่เห็นบ่เป็นหยัง Phranmai ละไกลกระลอกเกาโตละภูมิใจละ เศร้าเลี้ยวนี่นะ ไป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 กลับไปหาทีมงาน อาโก้ยเมื่อยเด้ ลงมาแต่เครือลงมาหอดปอดไฟผู้ขึ้นเครือพุ่น ผู้ พุ่นกงมาให้นะสุดใส่หูใส่ตาขันมาเฮาเบิ่งในกอง ปะโธ่ คักละคักละ ปรับมักซิบโลดแนวนี้นะ ปรับมักซิบปรับมักซิบ กระลอกนี่เก่าโต ปีหน้า Phranmai จะเอาอีแกบจัดสัตว์ใหญ่อีก ฮิโมไว้ก่อนโอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยชุดยอดชุดยอดเอากระลอกเข้าถงก่อนนะ ชุดยอด คัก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 ต้นมาให้แบบนี้นะ กระลอกเข้าถงก่อนกระลอกเข้าถงก่อนจะลงไปหาทีมงาน เต็มถงอาญะ กระลอกตัวใหญ่ๆเบิดเก่าโตนกอีก นกรวมเป็น6โตนะความจริงอะ8โตนกนะ หาไปเห็นนะ จะเอาเข้าถงแล้วจะหาอีก บาทหนึงเราไปเห็นแล้วก็ยาเลย ถงอยู่ใสถงอยู่ใส ถง Phranmai อยู่ใส กระลอกเข้าถงก่อน นกก่อน หนึ่งแต้มนกนี่ สองนกเป่าสองกระโลกสาม สี่ ห้า หก เอากระรอกใส่น้ำ กระรอกเจ็ด แปด เก้า ถงนี่เก่านะถงนี่เก่าแต้มทั้งนกทั้งกระรอก ถงนี่กระรอกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกใส่สามเป็นเก่า ปาโถ อันนี้แหละ Phranmai จังว่าบ่อยากให้พายุน้ำคัน Phranmai อยู่นะ Phranmai ละลั่นไกลแล้วบ่อยากขี้โม้โลด บ่จำเป็นต้องไปเก็บในลั่นไกลแล้ว พ่อแม่พี่น้องเบิ่งความมันทึบนะ มาให้เป็นมาให้ใหญ่ได้ นี่นะ เป็นมาให้ใหญ่ มาให้ละ บีบเละๆโอ้ยกระหอกนี่กระหอกนกนี่มากขนาดแต่มันนกปลิวบ่หลาย Phranmai เลาะหาจุดยิงนี่ ทั่วที่บดตอนเห็นกกหมากนี่ จนคิดได้ขึ้นอุ้มตัดสินใจขึ้นอุ้ม ขึ้นอุ้มจังได๋ยิงนะขึ้นต้นไม้ตัวพุ่นนะขึ้นอยู่อุ้มเทิงพุ่นนะ คันซั่นไปอยู่จุดใดจุดหนึ่งน่ะบ่มีบ่อนยิงเลย ไปไปไปลงก่อน เบ้าหลายแล้วจะว่า Phranmai ขี้โม้อีกโอ้คือไปเห็นนกอีก Phranmai โม้หลายบ่ได้หลาย หาทางลงก่อนพ่อแม่พี่น้อง ปอทุ ต้นไม้ต้นนี้เป็นนี่สุดยอดเลย ทำเลป่าแบบนี้โอ้ยกระหอก เป็นกระหอกเป็น สัตว์ป่าสัตว์ใหญ่สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่เนี่ยบ่เหลือเนี่ย เป็นไม้ใหญ่นะใบใหญ่ๆนี่ ไปเอาฟานประตู อันนี้ไปเลยนี่นะ ประตูกกมาให้นะ ปอโธ กกนี่เป็นโอ้ยแหงกระเตกกดกกอยู่เทิงอีก ปอโธพ่อแม่พี่น้อง ไกลเติบนะขึ้นภู ลงมาจากภู ย่างต้นเมื่อยบ่พอจักเทื่อ ปอโธ ย่างแต่ตอน10 โมงนะ ออกแต่พุ่นแต่ตอน10 โมงเห็นบ่ 11 โมง 36 นาทีละ ไปต่อไปต่อ อีกประมาณ กิโลนึงหอดนะหอดแคมนะ ป้าโถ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  พี่ดึกพี่ดึก โอ้ลามเข่าลามน้ำทาเนาะหิวเข่า
จนได้รอ
หิวเข่า ปรับมักซิบงานนี้นะ
หลายขนาด
หลายขนาด
ตัวนั้นแหละปิ้ง
ตัวนี้ปีงสำลาเมนบ่เฮ็ดยางเนาะ
ปิ้งไว้หมดแล้วหนู
บ่ครัวเลยขอเจ็ดค่าให้ ขอเจ็ดค่าให้ โธ่ในฟานเพิ่นเฮ็ดคักแท้อันนี้นะ เฮ็ดจังไดนี่นะ
ลาบดิบลาบดิบ
ลาบรีบลาบแล้วบ่
ลาบบ่ ลาบเหนียว
ลาบเหนียวบ่
ลาบบางนี่แหละบ่แม่นลาบแล้ว
อันนกเป่าเลยซะ
ลูกเป้าก็ใช้กันนี่แหละ
ใส่กัน มัน คักอยู่บ่หัวหน้าเอ้ย
โอ้ย
มันยังอันนี้นะ
โอ้เสร็จก่อน
ของเพชรบ่ ข
เมื่อ Phranmai
อ
เอาหนามนี่ออกก่อน
แม่นละ
เออลืมมาอ้อ
เอาน้ำออก กินก่อนน้ำอันนั้น
อ๋อกินมันกระเปิ้นนะ
เอาควัว นี่นกเป่าคอยนี่เนี่ยจีอันโอ้ยสุดยอดเลย จามนกเป่านี่ ยันแต่ว่าแซ่บโพดฮะ จามเอ็นยังบ่เปลี่ยน ลอยไหม ไม่ยังคือโลบลงเลย ช้างนี่พันอิน
ตำมะเพชร
ตามประเภทบ่
แม่
จับยังได้มื้อเช้านี่นะ
ใส่ โอ้บ่มานบ่มาน
โอ
ได้ยินเสียง
้
Phranmai โปะโปะอยู่บ่จัดแล้วดีกว่าเนาะ
มาเห็นผู้หนึงยิงนะบ่ยิงหยังเลย
คัน คันฮู้ว่า Phranmai สิมานนี่โอ้มานอนทาอยู่บ่อนอย่างเดียวเลย
อืม
<laughs> บ่ออกเลยมื้อนี้
นั่นแหละอันนี้มานอนถาเลย
<laughs> ฮู้แล้วนะเนาะ
เออเสียงโปะโปะอยู่
ใส่ลาบบ่
ใส่ลาบใส่ลาบลาบบาง
โอเคลาบบางเนาะได้เป็นพื้นบ่ได้นะ
เอ้า เจ้ายิงสัตว์เอายังยิง
ปืนอีล่ม <laughs> หัวหน้านี่นะจงหัวกับอันหางไปฮะนะตูดมันนะ
มามา
หัวหน้ามักตูดมัน
อืม
อ้าว เจ้าที่เจ้าทานไปมื้อนี้ให้ได้สัตว์ใหญ่เด้อ
หอก
คอยขึ้นเทิงนะ อีเงินน่ะกินขี้ใช้ตามมันงานเต็มอยู่ คอยขึ้นไป
ก็
โอ
กก
มาให้ฮะ
ก็มาให้
้เผาแล้ว
คอยขึ้นไปกกมาให้ได้คอย
แล้วบ่
หมูแรง
เออ
ขึ้นไปเอา
ไฟรถ
มื้อแรงเขากินแล้วฮะ
มาเกาะ
บ่แสดงว่าเมื่อคืนนี้นะเฉงอ้าอ้านั่นนะ
เด้อ
เขายันอันเห็นนั้น
ปบฮะ
มัน
เห็น
ปบขึ้นไปทางเทิงได้เขายังอยู่
เออ
นอน
ตอนเจ้าช่องฮะ
ไปนอนเผารถ
ก่อน
มันเล่นออก
บ่ น
เผากกละสองคน
เขายัง
อนเฝ้านี่บ่ได้
อยู่ลุมนั่นก็มีขี้เห็นครับ
เฮาต้องอันเงินจิโต้เขาจังไปอีก
ไปแล้ว
นอนเผารถ
เขาต้องเบิ่งข้างมันแล้วล่ะ
บ่
มันต้องเลิกๆได้
มันบ่ได้มาในกกเฮาเผาเว้นสิเผาในกกเฮาก็อยู่ห่างๆเฮืองแล้วไปจอบ
เขาประมาณ
บ่มันสิมีเห็นย้อนว่าเฮาช่องมันมีชุดอยู่หลุมนะมันได้ขึ้นไปช่องอยู่เทิง
10 9โมง 10โมง
บ่ฟานบ่ฟานหัวหน้าบ่ฟานนั่นน่ะอัน
เออ
ไปนอนเฝ้าเช้าโลดหนาวนี่ <laughs> 1 โมง 2 โมงได้ตื่นยังไป
อ่ะ
มื้อแรกนี่1 โมง
1 โมงยังไป
ใช้เล็กชีน่ะจะไปใช้เล็กชี
เล็กชี้อยู่
เอามาขอเฉียดหม้อต้มผลบางก่อน
เอาสุกแล้วนี่
ได้แล้วนะอันนั้นน่ะอัน
ใช้ทงยางแดงๆทงยางยังหาเอามา
หม้อต้มหัวหน้านั่นน่ะ
เฮ็ดกระโตกนะ
เนาะ
อืมส่งทางเข้าห้อง
มาเฮ็ดกระโตกนะ
เอามา อันแถวนี้เลยเด็กชี้นะ ไปใช้แล้ววะ
เฮ็ดผ้าเข่านี่ บ่ได้ปงนี่
โอ้ย
แต่หูอย่าพึ่งจ้ะ
โอ้จุด
ตะก
โอ้ย
ู
บ่ได้อัดติ
เหมือนหมดเท่านั้นบ่
บ่ได้อัดแล้วงอมมาซื่อๆนะ
โอ้ย
บ่เป็นหยังดอกออกหน่อยเดียวนึง
ยังอีกยังตั้งแบบนั้นอีก
Phranmai เนี่ย
ออกหน่อยเดียวนึง
เสียคองเลยเด้
<laughs> บ่มันกินหลายในบ่ดีนะ บ่ดีต่อสุขภาพและร่างกาย
บ่ดีบ่
<laughs> เอาเด้อหัวหน้าเด้อเอาไป โอ้เอาเขามาพร้อมบ่น่ะ
จะได้ไปยิงอยู่บ่ตอนแรก <laughs> จะไหนก็โอเอโอเอแบบพวกนี้ว่า
<coughs> โอ้ แรงจัด
จะไหนก็โอเอโอเอแล้ว
อยู่กกมาให้บ่กล้าปากไว้บ่กล้าปากหลังซ้ำย่านเนื้อตื่น
จมผู้เดียวเหรอ
เมาพอเดียวฮะ บ่ หยัง จักเบ้าอีหยัง
มีคนเมาอย่างบ่
ผู้เดียวก็ว่า
โอ้บุชุกเว้ย
ชุก อันนั้นบ่ซื่อๆดอก
บุชุกแล้วบุชุกแล้ว
บ่
อันยาว
จะมาแล้ว
น้ำขึ้นน้ำลง บ่ชุกจังได๋
พอเผาล้ำอีกฮะเผาแบบบังคลามธรรมดาเนี่ยบัดนี้ ให้มันแหมเขา
มันแหมบ่
หอมนะ เขาเนี่ยก็หอม
หอมแล้วเข้าใหม่อีก
จะน้อยลาบกับเป็นมันเนาะกินผักกันอิ่ม
เป็นมันแหละ เป็นมันแล้วหมูเห็ดเนี่ยนี่
<laughs>
ไปงำกัน
ขายโม่
ไกลบ่ออกแล้ว
ฮัลโหลฮัลอิน
หอยอีกแล้วบ่
มันงำ
หัวแล้ว ยากไหมครับ
อย่าอะไรสีทาลาบน้ำลัง
กินข้าวเดียวนะจะน้อยจะกินอีกเนี่ย
ไม่นะ จะนายนะกินอีกป่ะ
มันก็นอนตื่นมาสิไปนั่น อย่างห้องท้องก็ได้อย่างไปหั่นนะ
นี่นะ เครื่องในเกาลอกเลย
อืม
ถ้าได้เครื่องในก็หอกจังใส่จังเห็ดใส่
อืม
กินแล้วจังไป
มาได้มาได้พอพี่น้อง
นี่มันก็อิ่มแหละนะ
นะ
อืม
ปีกนกปีกนก ลืมชวนอะไรนี่แซ่บโพด พอแล้วเนาะ
อืม จะโพดเลยลืม
จากบ่าเขาเจ้าจากบ่าเขาช่วยจากบ่าเขายังได้นี่1 โมงนะ ใครน้องฟันอินปันทุนนะ
หันอินว่ามา ปั่นทุนก่อนนะ
อืม
ขอกับจี้เขาจี้ได้ก่อนหนึ่งละ
อืม
เขาสิพันอินอันนั้นมันปั่นบ่ได้เบิดเนี่ย
อืม
แปะใส่ก่อไฟเลยเขี่ยกิน
อืม
ปันมาติดนี่
อยู่ เอานกเป่ามาได้บัดนี้เถอะ
มันสุกแล้วป่ะ
ชุกแล้วพอนะ
กินให้มันก่อนแม่
อืม
กินบ่ทันหมดเอามาใหม่เลยตัวนี้บ่หมดเด้นี่มันมางำกันน่ะ
โถมากินข้าวกินน้ำก็อิ่มละ แกมไม่อ้อยหน้าอีกโอ้หน้าแรงปึ้งปังขึ้นพ่อแม่น้องเอ้ย
จำคนสิบอายุ 15 เนาะ
จากนี้ไปก็สิขอพัก ขอพักผ่อนก็จังหน่อยนะ
เนี่ยได้เฮ้ย
15 ปีแล้วเดี๋ยวนี้นะ
คือว่าแน่นตายแท้
ฟานอินว่าอายุ15โย
หมูยัดเขาได้อันนี้กระดักกระดอ
อ่ะขอบใจพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามาตามรับชมจนจบไปก่อนทุกคน
เคาะน้อยนึงอ๋อ จะเคาะแป๊กคือหูดเคาะหูดขึ้นมาเทิง
บ๊ายบาย